คำเตือน สิบแปด บวกเท่านั้นวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นการพนันหรือทำตาม เพราะในระยะยาวผู้เล่นจะจบที่เสียเสมอ
โอเคก็กราบสวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยแล้วกันนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Jacob Spinner อีกแล้วเช่นเคยนะครับผม วันนี้ครับมาในเกมที่ไม่ค่อยได้มาเล่นเลยนะฮะเป็นเกมที่ไม่ค่อยมีใครหยิบจับต้องมาเล่นเลยนะครับเด็กเกม เกมนี้ก็คือเกมอ่า นินจานะครับนินจา versus Samurai นั่นเองนะฮะดูซิว่ามันจะแตกให้ผมไหมนะครับเป็นเกมที่ไม่ค่อยมีใครให้ความสนใจสักเท่าไหร่นะฮะเป็นเกมนอกกระแสอย่างมากเลยแล้ววันนี้ผมมาจัดแบบ bet หนักต่ำสูงสุดเลยนะครับผม bet ละ สองพัน นั่นเองดูซิว่ามันจะรอดหรือเปล่านะขออนุญาตลง warm ไปก่อน อืมก็ยังมีอยู่นะยังแตกมาให้ หนึ่งพัน อยู่ ก็ถือว่าไม่ได้เกลือหรือเปล่านะครับ งบ ห้าหมื่น ครับวันนี้งบจัดหนักจัดเต็มเลยครับไปห้าสิบหมุนเลยฮะไปลุ้นกันเลยครับผมว่าจะรอดหรือเปล่านะฮะเกมนี้ไม่มีเทคนิคอะไรใดๆเลยนะครับผม มาสู้กับซามูไรล้วนๆเลย มีวายลงแถวแรกมาแบบนี้สวยครับแต่ว่าไม่ได้เลยเลย เออได้มา สามพัน ครับ bet ละ สองพัน ไม่น่าเกลียดครับได้มาแปดร้อยครับผม เนื่องด้วยผมเล่น bet หนักนะครับมันก็เลยแบบว่ามี combo มามันก็เลย จะแจกเยอะหน่อย ให้มาห้าร้อยครับ วายสองแถวแบบนี้อืมสามพันแปดถือว่าสวยครับนินจาเอ้ยซามูไรโผล่มาแบบนี้วายแถวสอง ลุ้นลุ้นโอ้โหหมื่นเก้าครับฟันไปหมื่นเก้าเต็มตีนครับดอกเมื่อกี้ สวยงามครับสวยงามครับต้องบอกเลยว่าสวยงาม นินจาเราต้องใจถึงครับมาดูซิว่านินจาหรือว่าซามูไรฮะโหออกดาบมามากกว่าครับ อือหือ ซามูไรมีโอกาสมามากกว่า นินจายังเงียบอยู่ฮะยังไม่เห็น action นินจาเลยนะครับ เฮ้ยนินจาโดดมาเป็นพักๆว่ะ โอ้ยมีให้ได้ตลอดนะ มีให้ได้ตลอดไม่น่าเกลียด วายลงแถวสามนี่โอ้ห้าร้อยน่าเกลียดเกิน อืมเคแปดร้อย เบาเบาเบาๆโอ้โหหนึ่งร้อยเป็นหนึ่งพัน คูณห้า ดาวกระจายมาแล้วนินจา ห้าพันเน้นๆวายแถวสอง อือหือ เบาไป ซามูไรอีกแล้ว โอ้โหเบาเกิน เบาเกินเบาเกิน อืมแสนหนึ่งแสนหนึ่งขอแสนหนึ่ง เบื้องต้นยังไม่เห็น scatter นะฮะ ผมว่าน่าจะเข้ายากอยู่วายลงมาแน่นอนครับแถวสองครับซามูไร action มาแบบนี้ เฮ้ยสองแถวว่ะ โอ้โหฟันไปสองหมื่นสอง ซามูไรมาอีกแล้ว อือหือ feature ซามูไรนี้ออกบ่อยมาก เฮ้ยไม่น่าเกลียดนะท่านผู้ชม bet สองพันไม่น่าเกลียดนะ แตกให้ดีอยู่ครับแปดหมื่นสามแล้วตอนนี้ อือหือฟันไปหกเจ็ดช็อต โอ้โหยังไม่เห็น scatter เลย อือหือฟันดีครับฟันดีฮะ แต่ฟันเบาไปหน่อย วายสองแถวสองพันสี่สวย โหนินจาวายยากครับชน หมดไปสามสิบเอ้ยหมดไปห้าสิบหมุน ได้กำไรมาสามหมื่นฮะไม่น่าเกลียดครับผม ไปต่ออีกสามสิบหมุนนะ ซามูไรมาหวานเจี๊ยบ โอ้โหไปแถวสาม โอ้เบาเกิน นี่ต้องอย่างนี้ห้าพันแปด เฮ้ยนินจาโฉบลงมาแล้วหนึ่งที เฮ้ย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 มีลุ้นมีลุ้นมีลุ้นโอ้จบเลย จบเลย ไม่ได้เห็นนินจาแล้วท่านผู้ชม โอ้โหเกือบ ก็มีแตกให้ทุกรอบนะ นี่ไงฟันมาสามพันสาม โอ้โห ถือว่าดีถือว่าดี โอ้โห โอ้ scatter ลงยากมากเป็นเกมที่ scatter ลงยากมากผมเข้าใจแล้วคนทำไมไม่ค่อยเล่นกัน แต่ว่า bet น้อยๆอ่ะผมไปลองกดมาแล้ว bet น้อยๆไม่แตกครับ แตกแต่ได้ไม่คุ้ม จะเสียมากกว่า โอ้โห เธอมาหลอก เจ็ดหมุน จะฟันแสนหนึ่งไม่ได้สักที เดี๋ยวไปอีกสามสิบหมุนฮะกดเทอร์โบไปเลย วันนี้ต้องได้เห็น scatter scatter อีกสามสิบหมุนไป <coughs> ลุย ลุย ลุยโอ้โห ลุย โอ้โห อือหือ เย็ดแค่ เย็ดแค่ เจ็ดหมื่นแปด กำไรเราค่อยๆหายไปฮะตอนนี้ โอ้กำไรเราค่อยๆหายไปครับตอนนี้ ยังไม่เห็น scatter เปลี่ยนชีวิตเลยครับ มาตลอดครับแต่มาน้อยครับ ไม่คุ้มที่เสียไปครับ bet สองพันอยากเห็น scatter ครับมายากมากต้องบอกเลยว่ายากจริง โอ้โหสามสิบหมุนผ่านไปไวเหมือนโกหก ไปที่ห้าสิบหมุนเลยแล้วกันท่านผู้ชม นินจามาแล้วจังหวะนี้ โอ้โหนินจามาแค่คูณสองจะบ้ากระมัง สวยหมื่นหก โดดจังหวะนี้คูณสามครับนินจา สี่พันเก้า หมื่นสี่ แสนสองครับผม แสนสองฮะ ถึงเป้าเรียบร้อยครับผมวันนี้ไม่ได้เห็น scatter ไม่เป็นไรครับ แต่ถึงเป้าแล้วฮะ ตอนนี้รอลุ้น scatter อีกสามสิบหมุนฮะ โอ้ต้องบอกเลยว่า scatter ลงยากมากเกมนี้ วายมาฮะวายมา สองแถว สองแถวสองแถวแบบนี้หวานเจี๊ยบครับท่านผู้ชม แสนสี่เน้นๆนะฮะ วายมาอีก โอ้โหแถวเดียวแถวเดียว <laughs> แถวเดียว แสนหก วายมาอีก โอ้แถวเดียว สิบสี่หมุน ควันกำไรมาเน้นๆนะผมตอนนี้ แสนหนึ่งหมื่นฮะ พกทุนมาห้าหมื่นนะผม คูณสามมาแบบนี้โอ้โหมาแค่พันห้าเบาไปหน่อย น่าเสียดายฮะเกมนี้ทุกคนคงไม่ได้เห็น scatter จริงๆ วายมา อืม โอ้โหคูณสาม เรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับผมถึงเป้าเรียบร้อยครับแสนหก แสนหกครับพกทุนมาห้าหมื่นนะฮะคือว่ากำไรเน้นๆเลยนะฮะก็ต้องหยุดก่อนแค่นี้ก่อนละกันนะครับผมวันนี้คงไม่ได้เห็น scatter แล้วนะฮะสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตกราบลาไปก่อนแล้วกันนะฮะ ใครที่ผมอยาก อยากให้ไปลองเกมอะไรหนักๆนะฮะก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตกราบลาไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดติดตามช่องไว้ด้วยละกันนะครับสวัสดีครับ